ท่านกำลังรับฟังสถานีเปลี่ยนระบอบ สู่ทางออกประเทศไทย เพื่อสันติสุขของปวงชนชาวไทย
ใต้เงาปีศาจที่แผ่ไพศาลมาเนิ่นนานผู้คนหมอบคลานใต้เงาดำมุมมองต่ำดังต้องมนต์คาถาสวามิภักดิ์ผูกรัดด้วยโซ่ตรวนทางจิตวิญญาณ มืดบอดทางปัญญา ประชาชนผู้คนแค้นได้เศษเนื้อตอบแทนเพราะเชื่อบุญวาสนาส่ง ศักดิ์ศรีของมนุษย์กำหนดได้ด้วยบรรดาศักดิ์ลดตัวหมอบต่ำยอมรับปีศาจร้าย ปิดหูปิดตาปิดกั้นปัญญาผู้คนเชิดตัวชูตนเหนือสิ่งอื่นใด กฎเกณฑ์การเวลาเปิดหูเปิดตาผู้คนไหลบ่าสู่หนทางเสรี เท่าเทียม ยกตัวขึ้นเถิดประชาชนผู้ประเสริฐมีเสรีทางความคิดพินิจจากมุมมองสูง และเห็นปีศาจในคราบเทวดาสร้างภาพมายาหลอกลวงให้ลุ่มหลงงมงาย ใต้เงา บดบังไว้ มืดบอดทางปัญญา ประชาชนผู้คนแค้นได้เศษเนื้อตอบแทนเพราะเชื่อบุญวาสนาส่ง ศักดิ์ศรีของมนุษย์กำหนดได้ด้วยบรรดาศักดิ์ลดตัวหมอบต่ำยอมรับปีศาจร้าย ปิดหูปิดตาปิดกั้นปัญญาผู้คนเชิดตัวชูตนเหนือสิ่งอื่นใด กฎเกณฑ์การเวลาเปิดหูเปิดตาผู้คนไหลบ่าสู่หนทางเสรี เท่าเทียม ยกตัวขึ้นเถิดประชาชนผู้ประเสริฐมีเสรีทางความคิดพินิจจากมุมมองสูง ว่าแสงสาดส่องประชาชนทั้งพ้องผู้เป็นเจ้าของอำนาจ ลุกขึ้นท้าประกาศ ลบเงา ปีศาจร้าย
ครับสวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับ ก็มาเจอกันตามเวลานัดนะครับ ก็วันนี้ก็ทั้งตามใจคนจัดและก็ตามใจคนฟังด้วยนะครับมา <laughs> นัดกันช่วงนี้ครับเที่ยงวันที่ประเทศไทย ไม่น่าเชื่อว่าผม อึดนะครับ จัดรายการตั้งแต่โควิดวันที่ยี่สิบหกมกราคมมาเนี่ยเรียกว่าค่อนข้างสม่ำเสมอนะ นี่เป็นปรากฏการณ์เรียกว่าเป็นสตรีคนะ <laughs> ทำติดต่อกันเนี่ย ยาวนานนะสามเดือน เอ่อเหนื่อยแต่ว่าสนุกนะครับ มันเหมือนกับการสอนหนังสือเลยแต่ว่าหนักกว่าสอนหนังสือตรงที่ว่า มันไม่มีวันหยุด <laughs> ไม่มีวันหยุดแต่ว่าเนื้อหาสาระก็โอเคครับ นะแล้วพี่น้องได้เห็นพี่น้องให้ feedback ว่ามันเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็ นะดูยอด subscriber ก็ก็เพิ่มขึ้นนะครับตอนนี้ สถานีดร.เพียงดินจะแตะหลัก แสนแล้วนะครับเอ่อสองแสนนะ ส่วนมหาวิทยาลัยประชาชนนั้นไปหยุดแงกอยู่ที่ สองแสนสามหมื่น กว่าๆก็ไม่เป็นไรครับนะเพราะเราโดนปิดกั้นกันตลอด ก็แน่นอนครับผมก็เริ่มมีความรู้สึกว่าต้องตั้งใจที่จะ ทำให้รายการเนี่ยมันเป็นประโยชน์กับพี่น้องมากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะ ก็พยายามนะครับเดี๋ยวต่อไปจะมีการปรับปรุงขึ้นไปเรื่อยๆนะเพราะว่าผมคิดว่า เวลาที่จัดเนี่ยเราอาจจะกระชับให้มาเหลือสักชั่วโมงครึ่งนะ แต่ว่าเนื้อหาสาระนั้นมันกระชับขึ้น ไม่มีนะเอออาแล้วก็ไม่มีการค้นหานู่นหานี่แต่ตอนนี้ยังนะยังต้องวันนี้อาจจะยังต้องตะกุกตะกักนิดนึง นะครับ เอ่ออะไรเนี่ยอยากให้ดรวิเคราะห์ว่าอะไรเนี่ย เอ่ออะไรนี้เห็นผีจริง หรือไม่ครับมีคนถามมาบังเอิญตาเห็น <laughs> เรื่องผี เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมให้ไปดูอะไรเนี่ยรอดูนะคุณอะไรเนี่ย ตอนท้ายผมจะให้ดูอะไรที่มัน นะมัน เรียกว่า paranormal มันเกินปกติมันเป็นอะไรที่ไม่ใช่ นะสิ่งที่เราเคยเห็นกันทั่วไปนะเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาให้ดูก็ได้นะ นะเดี๋ยวรอดูตอนท้ายนะครับเป็นเรื่องหยอดให้เอาละทีนี้เราวันนี้นะครับสาระที่จะพูดถึงเนี่ย ผมอยากจะชวนพูดถึงสิ่งที่มันอันตรายนะ คือ การที่มีการพูดถึงว่าจะให้มี ThaiTwitter โอ้พี่น้อง อันตราย อันตราย จิตสำนึกเผด็จการตรงนี้นะน่ากลัวมากนะสำหรับประเทศไทยเนี่ยถ้าเราปล่อยนะพี่น้องจะอันตรายมากนะนี่ต้องต้องเตือนพี่น้องไว้เลย เป็นความพยายามของเผด็จการที่จะอยู่ยาวเนี่ย เขาจำเป็นต้องเล่นเรื่องนี้ ThaiTwitter และอีกเรื่องหนึ่งที่อันตรายยิ่งกว่าอีกนะเพราะมีสิทธิ์เลยคือใบอนุญาตฆ่า กับฆาตกรในเครื่องแบบประเทศไทยเราในเรื่องพวกนี้นี่ นะครับหรือบางทีจะเรียกว่าฆาตกร เส้นใหญ่ดีไหมนะเนี่ย <laughs> นะเรื่องแรกประเทศไทยผมจะย้ำเรื่องอันตรายตรงนี้ก่อนนะครับถ้าพี่น้องมี อะไรก็จะถามก็ในส่วนของในประเทศเนี่ยเป็นอย่างนี้ ส่วนที่สองนะครับก็จะเป็นนะสิ่งที่พี่น้องค่อนข้างจะพอใจนะผมคิดว่า นะมันมีเรื่องหลากหลายเป็นการเรียนรู้นะเราก็มาเรียนรู้ด้วยกันก็ นี่แหละครับน่าจะเป็นประมาณสองภาคหรือว่าถ้าแยกย่อยก็เป็นสามภาคนะ นะ เรามาเข้าประเด็นแรกกันเลยนะกรณีที่ รัฐมนตรี นะประจำสำนักนายกรัฐมนตรีที่คุมสื่อเนี่ยเป็นใครเราก็นะนามสกุลปุณณกันนั่นแหละนะ คือลักษณะที่ เขา เขาเอ่ยถึงตรงนี้นะว่าจะให้มี Twitter ในประเทศไทยเป็น ThaiTwitter เนี่ย นะผมมีความรู้สึกว่ามัน มันเป็นเรื่องที่ไม่พูดถึงไม่ได้อะ เดี๋ยวแป๊บนะพี่น้องนะมันมีหน้าตาเขาพอดีนะแป๊บนะผมเพิ่มภาพไปนิดนึง พอดีเมื่อกี้มีเมื่อกี้มีพี่น้องนะเขาเพิ่มภาพมาส่งภาพมาให้นะ แล้วก็มันเกี่ยวกับประเด็นที่เราจะพูดถึงตรงนี้พอดีนะผมอาจจะยังไม่ได้ดูละเอียดนักนะครับ แต่ว่าเห็นว่ามันเข้าท่าเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งพี่น้องรอนิดนึง ตะกุกตะกักอยู่ดีนะครับ มาเยอะเลยเนี่ยโอ้โหนี่เป็นกระตักเลยผมก็ได้ดูคร่าวๆแต่เห็นเรื่อง Twitter ปุ๊บนี่ นะครับขออนุญาตตั้งเป็นหัวข้อเลยนะ อันตรายพี่น้อง คือเผด็จการเนี่ย สิ่งที่เขาทำก็คือปิดปากประชาชนนะ มันเป็นหน้าที่เขาเลย มันเป็นสูตรตายตัวว่างั้นเถอะนะครับว่าจะต้อง นะปิดปากประชาชน แล้ว ที่ ว่าที่มัน มัน สักครู่นะ เพิ่งใส่รูปไปแล้วก็นะมันก็มีการเด้อนะเด้อภาษาเหนือแปลว่ามัน มันหยุดกึกอยู่นะครับ คือเผด็จการทุกประเทศเนี่ย แน่นอนนะต้องให้ประชาชนฟังเสียงข้างเดียวนั่นคือเผด็จการเขาก็ต้องปิดสื่อ ยิ่งเผด็จการที่อยากจะอยู่นานๆยิ่งเผด็จการที่อยู่บน บนภาพของที่มันมันมันผิดความเป็นจริงอ่ะ เช่นตั้งตนเป็นเทวดานะอย่างเกาหลีเหนือนะยิ่งกว่าเทวดาทุกอย่างผู้นำนี่สูงสุดทุกอย่างเป็นทุกอย่างของประเทศชาติขาดผู้นำไม่ได้ นะจะต่างจากบางประเทศก็ในแง่ที่ว่าเขาไม่เป็นกษัตริย์นะแต่เขาเป็นผู้นำแล้วก็ต่อตระกูลกันมาไม่ต่างกันเลยนะเพียงแต่ไม่ได้เรียกกษัตริย์กันเองนี่คือคิมจองอึนตระกูลคิม โอ้พี่น้องผมอยากให้พี่น้องไปดูสารคดีวันหลังนี่ผมน่าจะเอามาเล่าพี่น้องฟัง มันตลกมากแล้วมันเศร้าด้วยตลกแบบเศร้า พอเราไปดูสารคดีที่นักผู้สื่อข่าวทั้งหลายไปเนี่ยเวลาจะไปไหนนี่นะ พี่น้องเหมือนเราไปดูพิพิธภัณฑ์ไปดูการแสดงในพิพิธภัณฑ์ ทุกอย่างมันเป็นการแสดงเป็นการจัดฉากหมดเลย แล้วนะ มันเหมือนกับ พิพิธภัณฑ์นั่นแหละ คือจุดที่เราจะไปมันก็มีอยู่แค่นั้นนะแต่เลยนอกไปนั้นเนี่ยไปไม่ได้ไปดูไม่ได้ แล้วเราก็ดูออกว่าเป็นความทุกข์ยากแสนเข็ญ แล้วพอเราไปดูอีกภาพหนึ่งก็คือคนที่หลบหนีออกมาจากเวียดนามเหนือเอ้ยเกาหลีเหนือ เขาเล่าเรื่องราวต่างๆนะ มันเป็น ผมไม่รู้จะใช้คำอธิบายว่ายังไงนะมันทุมัน จะทุเรศบัดซบก็ไม่ใช่มัน มันเกินคำบรรยายอะ ว่า มนุษย์เนี่ยมันจะถูกปิดให้กั้นให้อยู่ในประเทศอินเทอร์เน็ตก็ดูไม่ได้นะใช้ชีวิตแบบพอเพียงรัฐบาลเป็นผู้นำทุกอย่างช่วยทุกอย่าง ปั้นปั้นภาพให้อเมริกาเป็นศัตรูเป็นยักษ์เป็นมารแล้วอยู่ในนี้ปลอดภัยผู้นำคือผู้ปกป้อง นะชาตินี้ขาดผู้นำไม่ได้แล้วผู้นำเนี่ยทำอะไรพาเรายิ่งใหญ่เห็นไหมนี่ก็ระเบิดนะไปดูห้องคอมพิวเตอร์นะที่เกาหลีเหนือเกาหลีเหนือ เขาอ้างว่าจะระเบิดปรมาณูแต่เราไปดูเนี่ยเด็กเนี่ยเรียนเทคโนโลยีนะเอาไปฝึกเป็นระดับนะ advance ของเขาจะไปเป็น ไอ ที ระดับนำของประเทศนี้เราไปดูนะ เขียนแกล้งเขียนยอกๆแจ๊กๆเอานะเอาไอ้ อะไรเครื่องคิดเลขแบบแบบถูกๆมาคิดแล้วทำท่าเหมือนกับโอ้โหเรียนแต่ทั้งหมดเนี่ยเราดูออก มันใช้คำพูดอะไรดีผมไม่รู้จะพูดยังไงดีนั่นคือเผด็จการที่มันสุดขั้วสุดขีด บังเอิญว่ามันเป็นประเทศเล็ก นะ นะแล้วมันยากจนมาก ก็ปิดกั้นทุกทางแล้วเป็นเผด็จการแล้วคือตั้งแต่ช่วงสงครามเย็นมาเนี่ยประเทศที่เป็นคอมมิวนิสต์ไปเนี่ย นะ หลายประเทศเนี่ยเขาพ้นจากความเป็นประเทศล้าหลังหมดละ แต่ตระกูลคิมเนี่ยมันเล่นจะนะ เรียกว่าถ้ากาลาแลนด์เนี่ยนะ ประเทศประเทศไทยเนี่ย ยังเป็นกะลาตอแหลนะ แต่ว่าเกาหลีเหนือเนี่ยเป็นกะลาของจริงเลยนะกะลามะพร้าวชั้นดีเลย <laughs> ผมอยากให้พี่น้องนะ ไปหาดูเยอะๆแล้วพี่น้องจะรู้ว่าเวอร์ชันที่มัน extreme สุดๆเนี่ย extreme แปลว่าสุดโต่งนะ คือประเทศเกาหลีเหนือ ในโลกเนี่ยผมบอกได้เลยอันดับหนึ่งนี่คือเกาหลีเหนือไม่มีไหนอีกละ นะ ขนาดชนผงชนเผ่าอะไรเนี่ยยังมีลักษณะที่ นะผมว่าเขาก็อยู่พึ่งพากันเพราะมันเล็กๆน้อยๆต่างคนต่างพึ่งพาอาศัยกันแต่ถ้าเป็นระดับประเทศ ไปบีบคนไว้ขนาดนั้นเดี๋ยววันหลังผมมาเล่าสักตอนนึงก็ได้นะเกาหลีเหนือ มันน่าสนใจมาก แต่ว่า บทสรุปก็คือว่าเผด็จการเนี่ยนะ ถ้ามันต้องการจะคุมคนจำนวนมากมันต้องมีวิธีการมาควบคุม นะคุมคน ด้วยกฎหมายด้วยกำลังทหารนะ ตอนหลังก็มีเทคโนโลยี นะแล้วเทคโนโลยีเนี่ยมันก็มาพร้อมกับการคุมจิตสำนึก จิตสำนึกเนี่ยนะบางประเทศก็ใช้ป้ายนะซุ้มนะ ข่าวสองทุ่มบ้าง นะข่าวยัดเยียดให้นะครับ ไปไหนมาไหนเนี่ยนะผู้นำอย่างเดียวนะปิดปากอย่างเกาหลีเหนือนี่สุดๆเลยบอกไม่รักก็ไม่ได้นะต้องรัก นะถ้าเป็นเรื่องการเมืองต้องพูดด้านดีอย่างเดียวหรือไม่ก็คือ shut up นะไม่พูดนะ นะ แต่ละประเทศมันก็จะมีเล่ห์เหลี่ยมมีอะไรต่างกันออกไปนะ ประเทศที่มันหลุดออกมาจากลักษณะแบบเกาหลีเหนือเนี่ยก็จะเป็นแบบจีน จีนเนี่ย ถ้าตราบใดที่ไม่มายุ่งกับนะเรื่องของการเมืองเรื่องของพรรคไม่วิพากษ์วิจารณ์พรรคคอมมิวนิสต์ ก็อยู่ไปทำมาหากินไป นะ ช่วยได้ก็ช่วยกันไปนะ แต่ถ้าเกิดวันใดนะเรียกว่าเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็นะมีอันเป็นไปทุกราย แต่การที่นะคนคน ร้อยล้านจะไปคุมคนประมาณพันสามร้อยล้านที่เหลือนะนะ นะ มันเป็นเรื่องยาก มันต้องใช้เทคโนโลยีมาช่วยจีนถึงมีความก้าวหน้าในทางเทคโนโลยี นะครับ เพราะนั้นเนี่ย เอ ไอ นะ facial recognition นะหน้าตาเห็นน่ากลัวพี่น้องพูดถึง facial recognition พี่น้องเชื่อไหม iPhone รุ่นล่าสุดของผมนี่นะ เมื่อก่อนเนี่ย เวลาจะเปิดเครื่องเนี่ยผมให้ดูหน้ากล้องเนี่ย ต้องใส่แว่นนะอันเดิมเป็นอันใหม่ไม่ได้ นะแล้วต้องใช้เวลาเพ่ง พอมาตอนหลัง พอมาตอนตอนแรกเนี่ยก็ต้องให้ใส่รหัสสลับกันนะเพราะมันไม่ยอมรับนะ พอตอนหลังเปลี่ยนแว่น เริ่มเข้าได้ครับตอนแรกไม่ได้แต่สองสามครั้งไปเข้าได้แล้ว แล้วมาตอนหลังเนี่ย พี่น้องเชื่อไหม ตอนแรกแสงไม่พอนะแสงไม่พอมันไม่ยอมให้ผ่าน ก็จะเตือน ก็กดรหัสใส่เข้าไปแล้วก็บางทีเราก็ดื้อแล้วก็ขออีกสักทีแล้วนะแล้วใส่เข้าไป มันจำพี่น้องพอมันจำปุ๊บเป็นไงครับ ตอนนี้น่ากลัวมากเลย ตอนนี้ผมถอดแว่นมันให้เข้าแล้วครับ จับขึ้นมาอย่างเงี้ย คือบางทีผมเนี่ยนะเวลาอ่านหนังสือระยะใกล้ๆเนี่ยมองดูแว่นก็ต้องอย่างเงี้ยมันตามอายุอ่ะพี่น้อง นะมันก็เอาเข้าออกอย่างเงี้ยนะ แต่ใส่หน้ากากมันยังจำไม่ได้นะ นี่ผมกำลังจะลองนะใส่หน้ากากแล้วมาทำกับมันบ่อยๆโดยที่หน้าตาข้างบนยังเหมือนเดิมแต่มีหน้ากากปิดตรงเนี้ย แต่ผมเชื่อว่า มันจะจำได้ตอนนี้มันยังจำไม่ได้ ถ้าฝึกมันไป เอ ไอ คือ concept อย่างนี้พี่น้อง พี่น้องป้อนข้อมูลไปเรื่อยๆโดยเฉพาะยิ่งถ้าป้อนข้อมูลไปแล้วตอนแรกมันบอกว่าอันนี้ไม่ใช่นะไอ้จำไม่ได้แต่พอเราใส่จำไม่ได้ปุ๊บเราใส่ข้อมูลมันมันก็จะจำนะว่าอ๋อ ไอ้ที่เมื่อกี้ที่บอกว่าจำไม่ได้ที่ไม่ใช่น่ะพอมาใส่ข้อมูลนี้ match กันแล้วมันใช่พอทำบ่อยๆมันเป็น pattern เอ ไอ คือลักษณะอย่างนี้ บางอย่างเราไม่ได้ plan น่ะ เหตุการณ์ที่มันเกิดซ้ำๆไปนู่นไปนั่นมานี่บางทีเรานึกไม่ถึงว่ามันเรียนรู้และมันจำขณะที่มันเป็นความมหัศจรรย์ แต่มันก็เป็นความน่ากลัวอีกอย่างหนึ่ง เพราะต่อไปเนี่ย เนี่ย ข้อมูลที่เขาเก็บไว้ ทางการที่เขาเก็บไว้ Apple น่ะเก็บข้อมูลทุกอย่างของพวกเรานี้ไว้ บริษัทนะที่ อย่างผมเนี่ย Verizon นะ นะมันก็เก็บข้อมูลพวกนี้ไว้ จีนนะเขา Big Data เขาเนี่ยเขาขนาดว่าคนไปไหนเนี่ยเขาสามารถจะให้มือถือเนี่ย นะเป็นข้อมูลที่เก็บทุกอย่างนะ social system credit system นะ ใครทำอะไรเนี่ยกำหนดไว้เลยว่านะเครดิตของคุณเนี่ยคะแนนได้เท่าไหร่ถ้าถ้าคะแนนตกคะแนนต่ำมากเนี่ยตัดสิทธิ์บางอย่างหลายเรื่องนะ แล้วต่อไปมันก็จะรู้ว่าเราเนี่ยไปอยู่ไหนไปทำอะไรมาทุกอย่างเป็น record หมดเลย น่ากลัว แล้วเขาได้ไปลองใช้ที่ซินเจียงนะครับดินแดนของอุยกูร์เรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็เริ่มจะใช้กับคนทั่วประเทศ หลายคนที่ไม่รู้ไปอยู่ประเทศจีนก็คิดว่านั่นคือความเจริญก้าวหน้า นะทุกอย่างดีเป็นระเบียบนะแต่หารู้ไหมว่านะ สิ่งนั้นมันคือเผด็จการสมัยใหม่ เกาหลีเหนือใช้วิธีการปิดหูปิดตา ไม่ให้รู้อย่างอื่น แล้วก็นะเนื่องจากโดนโดนโลกเขาบอยคอตด้วยก็จำต้องอยู่สภาพนั้นแล้วก็ปลุกใจว่าผู้นำในกำลังปกป้องทุกคนไปไหนมีภาพผู้นำนะนะเขาเรียกว่า propaganda แบบโบราณโบราณเลยนะ แต่สำหรับ <coughs> ประเทศที่เจริญแล้วนะมาอย่างเช่นที่ประเทศจีนแล้วมาที่ประเทศไทย หรือจะไปทางซาอุเนี่ย ก็จะมีวิธีการที่นะเรียกว่า ประยุกต์กันเข้าไปหน่อย นะอย่างวันนี้ผมได้ข่าวเรื่องทางซาอุนี่ก็นะอนาคตซาอุนี่จริงๆน่าสนใจนะพี่น้องเดี๋ยวข่าวต่างประเทศเดี๋ยวอาจจะแวะไปดูกันสักหน่อย นะสังคมมันเปลี่ยนแล้ววันนี้ราคาน้ำมันก็ก็แย่นะ แล้วจะเปลี่ยนประเทศให้รับมือได้เหมือน ยู เอ อี ทันไหมตอนนี้มันจะทันไหม กษัตริย์คนใหม่ลูกชายของกษัตริย์เนี่ยตอนนี้อายุสามสิบกว่าจะขึ้นมาเนี่ย นะขึ้นมาแล้ว นะจะมีความหวังให้กับประเทศแล้วจะพาประเทศไปข้างหน้าไหมอะไรเงี้ย ซึ่งนะนั่นก็เป็นเรื่องน่าสนใจโลกทุกวันนี้มันไปอย่างนี้แต่นี้กลับมาที่กาลาแลนด์เราเนี่ยไอ้ Twitter เนี่ย มันไปเหมือนประเทศจีนไปเหมือนประเทศเกาหลีเหนือยังไง ก็เผด็จการเนี่ยมันต้องการคุมประชาชนไม่ให้วิพากษ์วิจารณ์ นะ ถ้าไปอยู่ Twitter ที่อเมริกาเนี่ย ข้อมูลที่พี่น้องพิมพ์มันไปอยู่ในมือใครครับ อยู่ในมือของบริษัทนะ Twitter ที่อเมริกาเนี่ย เพราะนั้นถ้าต้องการจะล้วงความลับใครผิดอะไรใครเขียนอะไรใครด่าอะไรใครวิจารณ์อะไรเนี่ย นะมันตามได้ไหม นะ ตามนะกรณีที่คนเขาใช้ นะใช้ชื่อที่นะดูไม่ออกเนี่ย ก็จะไม่รู้ว่าใครเป็นใคร นะครับ แต่ว่าคนที่เป็นนะผู้ที่เป็น เซเลบริตี้นะนะเป็นคนดังนะ พวกนี้ก็ก็จะต้องใช้ชื่อจริงให้ดูกันออกนะก็จะได้มีคนตามเยอะๆหน่อยอะไรเงี้ย นะ ทำไมเขาอยากเอา เอา Thai TWitter เข้ามาก็เพื่อจะได้คุมไง ให้ทุกอย่างอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ประเทศไทยทำตามกฎหมายประเทศไทยมีอะไรจะได้บีบเต็มที่ นะ ถ้ามีอเมริกานี่จะต้องเอากฎหมายมาแล้วต้องมาขอต้องเป็นกรณีที่มันรุนแรงจริงแต่เผด็จการเนี่ยถ้าเขาจะอยู่ต่อเนี่ยเขาต้องคุมเสียงตรงข้ามให้ได้มากที่สุด มันจะมีอะไรดีไปกว่าการเข้าคุมเทคโนโลยีเขาถึงต้องการเป็นอะไรนะ เป็นเมื่อก่อนนะ ก็คือ Single Gateway แต่โดนท้วงเข้าท้วงเข้าก็ซ่อนๆไม่ใช้คำว่า Single Gateway ละแต่มาคุมกันด้วยกฎหมายเขียนระเบียบยิบย่อย อันตรายพี่น้องถ้าพี่น้องปล่อยตรงนี้ไปนะ อันตรายมากถ้าเขาจะเอาจริงๆพี่น้องต้องประท้วง ประท้วงบริษัท Twitter ถ้าไปตั้งสำนักงานในประเทศไทย ประท้วงนะจริงๆพวกเราถ้ารวมตัวกันได้เยอะๆนะ ถ้ากรณีที่ Twitter เล่นอย่างเงี้ยเราอาจจะถอนตัวจาก Twitter เลยนะครับ แล้วถ้ามีปัญหากันมากนี่เดี๋ยวเนี่ยนะครับนะ เอาไงนะถ้าสมมติว่า Twitter หรืออย่าง Facebook อย่างไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าเกิดว่ากรณีที่เขานะ เขา เขา ให้ความร่วมมือกับเผด็จการเมืองไทยมากๆเนี่ยถ้าเราประท้วงผมว่า Twitter เนี่ย สามารถที่จะ ผลิตได้แข่งได้ เพราะว่ามันไม่ได้มีความลึกลับซับซ้อนผมว่าสไตล์ประมาณอย่างเงี้ย เอาเซิร์ฟเวอร์แข็งแรงแข็งแรงดีไม่ดีนะนะ เรามาตั้งของ Twitter ขู่เลยดีไม่ดีอย่างน้อยสุดเนี่ย activist ฝั่งประชาธิปไตยเนี่ย นะเรามีเวทีของเราที่มันแข็งปรูดปรัดผมว่าทำได้ไม่ยากหรอก Twitter นี่พอไหว Facebook นี่ นะมันต้องใช้เวลาใช้เวลานะเรียบเรียงอะไรเยอะแต่ว่าเท่าที่ผมดูใน Twitter เนี่ย ไม่น่าจะยากนะครับไม่น่าจะยาก ผมเนี่ยเนี่ยนี่ผมแต่ว่าไม่แปลว่าเราต้องไปจำเป็นต้องทำนะเขามีอยู่แล้วก็ไม่ต้องไปอะไรนี่หรอกนะ แต่ว่าเราต้องขู่เขาอะ ถ้ากรณีที่ Twitter จะให้ตั้งเป็นนะ THai Twitter เป็นอะไรอย่างนี้นะแล้วก็เซิร์ฟเวอร์อะไรอยู่เมืองไทยเนี่ยพี่น้องต้องต่อต้านนะ นะครับอันนี้ไม่ได้เลยปล่อยล่วงเข้ามาไม่ได้ นะ เอา <coughs> แต่นะเอาละ Twitter เอาไว้แค่นี้ก่อนนะเจตจำนงของเผด็จการเนี่ยจะไปทิศทางที่จะคุมแล้วก็ตั้งใจจะอยู่ยาว นะครับ แล้วฝีฝีมือไม่มีอ่ะ มันเหมือนกับพวกที่อ้างตนว่าเป็นเทวดานะเป็นคนที่รู้นั่นรู้นี่นะทำนู่นทำนั่นทำนี่นะ แต่มันพิสูจน์ไม่ได้จับต้องไม่ได้ ก็เมื่อกลัวคนจะมาท้าทาย เพราะท้าทายแล้วขุดคุยไปแล้วมันไม่มีแก่นสารอืมเพราะฉะนั้นพวกนี้จะทำยังไงก็ต้องปิดปากคนห้ามวิจารณ์ <laughs> นะเพราะฉะนั้นใครจะวิจารณ์อะไรก็ต้องอยู่ในกรอบที่เขาคุมได้นะอันตรายนะครับต้องเตือนพี่น้องไว้